คงต้องถึงเวลา ที่เราต้องมาช่วยกัน ป่าโดนทำร้ายทุกวัน ตัดฟันจนป่าวอดวาย เยาวชนอย่างเรา ยังรวมพลังหัวใจ เรียนรู้เรื่องราวความเป็นไป เพื่อนำไปใช้ ปกป้องป่า เรียนรู้พัน
เกมเพลงสื่อความหมาย ต้นไม้ของฉัน
ษา เรียนรู้
ความเดิมเมื่อปีพ.ศ. 2562
สวัสดีครับ ผมสุชาติคำพา จากโรงเรียนบ้านโป่งข่อย จังหวัดอุทัยธานีครับ ความคาดหวังของผมนะครับ ผมจะนำต้นไม้ไปปลูกในใจของเด็ก และปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน มีใจรักสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ
เอามาขังใน
โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning
ในปีพ.ศ. 2563 ได้สร้างนวัตกรรมขึ้นใหม่ในรูปแบบของเกมสื่อความหมาย โดยมีเพลงที่แต่งขึ้นใหม่มาเป็นสื่อในการจัดกิจกรรมให้สัมฤทธิ์ผล จึงเกิดผลงานที่ประทับใจต่อใครหลายๆคน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนรู้คุณค่าของต้นไม้ 2. เพื่อให้นักเรียนรู้คุณค่าของทรัพยากรป่าไม้ 3. เพื่อให้นักเรียนรู้จักประเภทของป่าไม้ในประเทศไทย 4. เพื่อให้นักเรียนสร้างผลงานและภูมิใจในผลงานของตนเอง 5. เพื่อให้นักเรียนได้ร้องเพลงขอบคุณต้นไม้และเพลงไม่มีเวทมนต์ สื่อและอุปกรณ์ วิธีการเล่น ได้ออกแบบไว้ทั้งหมด 13 ขั้นตอน โดยเน้นที่ผู้เรียนมีส่วนร่วม ได้นำเสนอความคิดของตนเอง ได้นำเสนอผลงานของตนเอง โดยผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักเรียนสามารถอธิบายคุณค่าของต้นไม้ได้ 2. นักเรียนสามารถอธิบายคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้ได้ 3. นักเรียนสามารถอธิบายประเภทของป่าไม้ในประเทศไทยได้ 4. นักเรียนสามารถสร้างผลงานและภูมิใจในผลงานของตนเองได้ 5. นักเรียนสามารถร้องเพลงขอบคุณต้นไม้และเพลงไม่มีเวทมนต์ได้ ภาพและกิจกรรม
แม้แสงแดดจะแผดเผา เจ้าคอยช่วยบรรเทาให้ฉันสบายใจ แม้พายุลมแรงแค่ไหน เจ้ายังสู้หยัดยืนอยู่ตรงนั้น ขอบคุณเจ้าต้นไม้ ที่คอยดูแลเอาใจทุกวันเวลา ให้ลมหายใจกับฉัน อยู่เคียงข้างกันเรื่อยมา ขอบคุณเจ้าต้นไม้ ต่อแต่นี้ฉันขอสัญญาจะดูแลเธอ ไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธอได้ ขอบคุณเจ้าต้นไม้ ที่คอยดูแลเอาใจทุกวันเวลา ให้ลมหายใจกับฉัน อยู่เคียงข้างกันเรื่อยมา ขอบคุณเจ้าต้นไม้ ต่อแต่นี้ฉันขอสัญญาจะดูแลเธอ ไม่ยอมให้ใครทำร้ายเธอได้ ตราบชั่วนิรันดร์ นิรันดร์ ขอบคุณเจ้าต้นไม้
สวัสดีครับพวกเราวง
คุณครู
คุณครูที่รัก
ขอบคุณเจ้าต้นไม้ ที่คอยดูแลเอาใจทุกวันเวลา ให้ลมหายใจกับฉัน อยู่เคียงข้างกันเรื่อยมา ไม่มีผลใดๆที่ทำให้โลกใบนี้นั้นสวยงาม นอกจากน้ำมือเราทุกคน โลกใบนี้ยังเปลี่ยนแปลงฤดูกาลยังสับสน ให้เราโปรดจงเข้าใจ
เรียนรู้พันไม้ จะได้ช่วยกันรักษา เรียนรู้สัตว์ป่า ควบคุมสมดุลโลกเรา